กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับ หลังจากห่างหายกันไป หลายวันเลยนะครับด้วยภารกิจ หน้าที่หลายๆอย่างนะครับกลับมาแล้วครับผม ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านเลยนะครับผมที่มาติดตามกันนะครับ กราบขอบพระคุณหลายๆครับผมครับ ล่างตรง6งวดรวดนะครับ งวดประจำวันที่16พฤศจิกายน2563นะครับ เป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะครับผม นี่เป็นเพียงการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผม เอาไปกันเลยครับผมครับ พยายามทำเป็นคลิปสั้นนะครับ อันนี้คือสถิติเก่านะครับแต่ว่าสูตรนี่เขียน หลายแผ่นครับผมครับ เริ่มจากงวดนี้เลยนะครับ 10 10 10ล่าง หน่วย ล่าง นะครับฝั่งทางนี้คือผมเขียนทำสถิติไว้นะครับ6 7 9 0 2 8งวดนี้นะครับผลออกนะครับ ก็คือ9 8ครับผม ก็เข้าที่9 8ครับ ถ้าจะมาไล่คิดสูตร แล้วก็มาเขียน ผมคิดว่าคงจะยาวนะครับก็เลยทำสถิติไว้พี่น้องดูเลยครับผม 0 5 8 5 7 8เลขที่ออกก็คือ57ครับผม เลขที่เข้าก็คือ57ครับ ดึกดื่นคืนนี้ เจ้าผีเสื้อยังร่ายรำงวดต่อมา หลักสิบได้ 2 5 7หลักหน่วยได้ 1 7 9 ผลออกก็คือ 57 นะครับ59สนอก ผลออกก็คือ 59 นะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามช่องสัญญาไก่ย่างนะครับผมครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับที่มา ติดตามกันเนาะครับเนาะ งวดต่อมา 59 เราก็ได้ หลักสิบได้ 3 6 8 นะครับ อันนี้เดี๋ยวพี่น้องจะ ไม่เข้าใจนะครับก็คือ 5 8 0 นะครับแต่ผมก็เลยเรียงตัวเลขจากน้อยไปหามากนะครับอันนี้ก็คือ2บวก3บวก2นะครับ อันนี้ก็2บวก3บวก2นะครับ อันนี้ก็คือ ได้5บวก3ก็คือ8 8บวก2ก็คือ0นะครับเดี๋ยวพี่น้องจะไม่เข้าใจ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ6บวก3เท่ากับ9 9บวก2เท่ากับ11ใส่เลข1นะครับ เดี๋ยวพี่น้องจะไม่เข้าใจนะครับ4 6 8 4 6 8ว่าต่อมาออก3 8นะครับ ก็เข้าที่เลข3 8ครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขนะครับผม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผม งวดต่อมาหลักสิบเราได้1 4 6ก็คือ4บวก4บวก2ใช่เปล่า4บวก3สิ4บวก3อ๋อต้องได้7สิ ต้องได้7 7บวก2เอา นั่นแหละครับเลขตัวนี้ที่ได้ก็คือนี่แหละครับ ออกอะไรออก40นี่ก็มี4อยู่4บวก3เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9นั่นแหละครับเอา4 7 9 9 7 4อะไรนี่แหละก็มีเลข4นะฮะ แล้วหลักหน่วยเราได้นะครับ เนี่ย อันนี้ได้4บวก2เป็น6 6บวก2เป็น8อันนี้นะครับ ผมชอบ เรียงตัวเลขตั้งแต่น้อยไปหามากนะครับก็คือได้6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0นะครับผมชอบเรียงตัวเลขจากน้อยไปหามากนะครับ งวด ที่ผ่านมาก็ ออก40นะครับ ก็เข้านะครับหลัก10ที่เลข4หลักหน่วยที่เลข0นะครับ งวดนี้นะครับงวดที่จะถึงนี่ มีตัวเด่นนะครับคือจาก 3-4 คลิปผมรวมเป็นคลิปเดียวเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของพี่น้องด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ กับขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับที่มาติดตามกันเนาะครับเนาะ งวดวันที่16สิงหาคมหลัก10เราได้4 2 4 9นะครับ นี่นะครับก็คือ ตัวนี้4บวก3 4บวก3เท่ากับ ไม่ใช่ อันนี้อ๋อมัน2สูตร มัน2สูตร3สูตรนั่นแหละครับสรุปก็คือ หลัก10เนี่ย ได้2 4 9นะครับหลักหน่วยเราได้นะครับ หลักหน่วยเนี่ย ได้0นะครับ ไม่ตัดนะครับยังไม่ตัดแล้วผมจะ วินให้พี่น้องดูอีกทีหนึ่งนะครับได้0 2 3 4 9นะครับทำไมงวดนี้ได้5ตัว ก็คือหลักหน่วยเนี่ยชน2สูตรนะครับหลักหน่วยชน2สูตร หลักหน่วยนี่ ชนที่เลข0นะครับ แล้วหลัก10เนี่ย ชนที่ เลข2นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม เป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขนะครับ ตามสูตรนี่ เม็ดเดียว ตามสูตรนะครับเม็ดเดียวเนี่ย ก็คือ2 0ล่าง ประจำงวดวันที่16ประจำงวดวันที่16พฤศจิกายนนะครับ ผมจะวินให้พี่น้องดูด้วยเลยดีกว่าครับ ผมวินไม่นานครับผมครับ วินแป๊บหนึ่งนะครับ2 4 9 2 2 2ใช่ไหม4 9 4 9 2 2 4 4 4 9 9 9อันนี้ได้0 2 3 4 9 0 2 3 4 9ใช่0 2 3 4 9 0 2 3 4 9เน้นๆนะครับ20นี่คือเด่นสุดครับผม ตัวรองก็คือ90นะครับ40นี่ เขาเพิ่งออกไป ไม่มาล้านเปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้คือรองนะครับ แล้วจะเขียนให้มันนานทำไมเนาะเราเนาะ ก็คือ เด่น2รอง9นะครับหลัก10ถ้าตัดตัวนี้ก็จะเหลือ3 5 15ก็จะเหลือ14ชุด14ชุด แต่ถ้าเด่นสุดนี่นะครับถ้าเด่นสุดเนี่ย ชุดที่ตัดไปเลย ก็จะเหลือ แค่10ชุดนะครับ ก็จะเหลือแค่10ชุดนะครับ อันนี้เหลือ9ฮะเหลือ9ชุดนะครับอันนี้คือเด่น นะครับล่างนี่ชุดนี้เหลือ9ชุดอันนี้ก็คือเด่น อันนี้ลองนะครับครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลขนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผม ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่น้องครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับ ที่มาติดตามนะครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับที่ติดตามกันเนาะครับเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆครับ วิ่งล่างตัวเดียวนี่คือเลข2ครับผม วิ่งล่าง ครับ วิ่งล่างนะครับ2 0 2 0 2 0 2มา1ตัว แต่ผมว่านะ มานำกันน่ะละดีแล้วล่ะ <laughs> ครับผม ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับที่มาติดตามกันเนาะครับเนาะกราบขอบพระคุณจากใจครับผม หลังจากนี้ก็จะปลูกอ้อยครับผม กราบขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับผมดีครับ